ฮัลโหลทุกคนวันนี้มาพบกับช่องบอสปาร์ตี้อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาพูดด้วยเรื่องการตอบ how are you ว่าการตอบมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคนก็จะถามว่า how are you นั้นคืออะไร คืออีหยังวะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ how are you ก่อน มันก็คือสำนวน how are you ที่คุ้นเคย ที่แปลกันว่าคุณสบายดีไหม หรือคุณเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยคำตอบแรกที่เราจะตอบได้คือ I'm fine, thank you, and you? แต่จริงๆยังมีสำนวนอีกเยอะนะ ที่ให้เราใช้ได้และตอบได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย การตอบแบบที่หนึ่ง การตอบแบบคนไม่สนิทหรือไม่รู้จัก ประโยคที่หนึ่ง สมมติมีคนมาถามเราว่า how are you? เราก็ตอบว่า I'm good, what about you? แปลว่าฉันสบายดี แล้วคุณล่ะ การตอบที่สอง I'm great แปลว่าฉันสบายดี การตอบประโยคที่สาม I'm excellent. I'm excellent แปลว่าฉันยอดเยี่ยม การตอบแบบที่สอง ตอบแบบคนรู้จักหรือคนในครอบครัวหรือคนที่สนิทมากๆ การตอบแบบที่หนึ่ง I've got a fever แปลว่าฉันเป็นไข้ การตอบแบบที่สอง I'm got a headache แปลว่าฉันปวดหัว การตอบแบบที่สาม I'm got a eye pain แปลว่าฉันปวดตา ถ้าคุณคิดว่ามันใช้ได้ในชีวิตประจำวันหรือใช้แบบจริงๆจังๆ ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะ กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย